สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค MONEY BETTER นะครับ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการซื้อขายยังไงให้ถูกที่ถูกเวลานะ ก็ตัวนี้ก็เป็นปัญหาโลกแตกนะครับว่าเฮ้ย <coughs> หลังจากที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับหลายๆคนเนี่ย คือว่า เอ่อ ที่เขาได้เข้ามาปรึกษานะครับ เขาก็จะมีคำถามอยู่ไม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 ่กี่คำถามละ แต่ว่าคำถามที่เป็นจำนวนมากพอสมควรเลยก็คือว่า เฮ้อ เราจะเข้าซื้อยังไงให้มันถูกที่ถูกเวลา ซื้อแล้วบอกว่ามันขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ อืม นะ เพราะว่าส่วนมากครับ คนเนี่ย ตอนที่เราเข้าซื้อปึ้ง แล้วมันขึ้นไปแป๊บเดียวแล้วมันกลับลงอะไรเงี้ย หรือว่าเราซื้อปุ๊บ วันที่เราซื้อแล้วมันลงเลยอะไรเงี้ย เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าพอซื้อปุ๊บลง แล้วเราขายแล้วมันเด้งถูกไหม คล้ายๆกับว่าคือเราซื้อถูกแหละ ซื้อถูกตัวแหละ แต่ว่ามันไม่ถูกจังหวะนะครับ พอมันไม่ถูกจังหวะก็กลายเป็นว่ากลายเป็นทำให้เราเสียโอกาสไปว่าเฮ้ย เออว่ะ จริงๆคือเราหาข้อมูลมาดีแล้ว เราดูงบมาดีแล้ว เราบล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 านะ มา มาดีแล้ว แต่ประเด็นคือเรามาพลาดตอนที่ว่า เฮ้ย เราเข้าซื้ออะ ตอนจังหวะที่เราเข้าซื้ออะ มัน มันไม่โอเคไง มันค่อมจังหวะ มันค่อมจังหวะนะครับ ทำให้จังหวะที่เราซื้อปุ๊บเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่คนเขาขายกัน โอเค นะครับ พอเขาขายกันแล้วก็ เราก็ตกใจอ่ะ พอเราตกใจเราก็ขายตามเขาไง พอขายตามเสร็จปุ๊บ มันก็เด้งต่อนะครับ แต่วันเนี้ย อี พี เนี้ยนะครับ ผมจะมาแบ่งปันแล้วกันเนาะว่าวิธีการซื้อยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูก่อน อืม วิธีการซื้อให้ถูกเวลานะนะครับ อันนี้คือเป็นเบื้องต้นเลยนะนะครับ เราจะซื้อหุ้นตอนไหนเนี่ย อ่า เนี่ยคือคำถามนะ คือคำถามว่าตอนลงมาเยอะแล้วหรือเปล่า อืม เยอะคือเยอะเท่าไหร่ไง คือเราไม่รู้ถูกไหมว่าแบบลงมาเยอะเท่าไหร่แล้วมันจะกลับตัวตอนไหนเนี่ย เนี่ย เราซื้อตอนเนี้ยเรามีโอกาสเสี่ยง ถูกป่ะ เพราะว่า คือถึงเรา เรารู้แหละว่ามัน มัน มันลงสักพักเดี๋ยวมันก็เด้งแหละ แต่ประเด็นคือเราจะซื้อตอนไหนอ่ะ มันลงมาเท่าไหร่เราถึงซื้อล่ะ อันนี้คือเราไม่รู้ไง มันลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สามสิบ อุ้ย เราซื้อตอนนี้ ลงมาเยอะแล้ว มันไปต่อไง มันไปห้าสิบ เฮ้ยห้าสิบ ลงมาเยอะแล้วมันไปหกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยไม่ไหวเจ็ดสิบ เฮ้ยได้แต่มองละ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยขาย เราขายแต่มันเด้งเลยคราวเนี้ย อะไรประมาณนี้นะครับ คือเราไม่รู้ไงว่าเขาจะ ลงลงมาถึงตอนไหนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงไหม มีความเสี่ยงนะครับถ้าคุณซื้อว่า ลงมาเยอะแล้วเนี่ย มีความเสี่ยงนะครับ เนาะ ก็ตัวนี้ก็ไม่เอานะครับเราก็ไม่ต้องไปตามนั้น มีข่าวดีข่าวดีก็อย่างที่บอกคือส่วนมาก หุ้นที่มีข่าวดีคือ ถ้าหุ้นมันมันโอเคแล้วปล่อยข่าวดีมาก็คือแสดงว่ามันจะจบแล้วแหละ ใช่ปะ เพราะว่าอะไรก็คือ ถ้าคุณรู้ว่า มันดีอ่ะคุณจะบอกไหมล่ะ หุ้นมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆไง แต่คุณได้กำไรเยอะแล้วคุณอยากออกของคุณก็ปล่อยข่าวจบ เซียนบอกให้เข้าเออ อันนี้คือไม่ได้ผิดนะแต่ประเด็นคือ เขา ก่อนที่เขาจะบอกให้เข้าคุณคิดว่าอ่ะโอเค เอาแบบ make sense เลยนะ ถ้าหุ้นมันดีจริงอ่ะ ถ้าหุ้นมันดีจริงคุณคุณว่าเซียนเขาจะเข้าก่อนไหม เข้าก่อน คำถามคือเขาก็ต้องป้องกันความเสี่ยงของเขาถูกปะ เขาก็ต้อง ได้กำไรก่อนไงค่อยบอกถูกปะ เออเข้าเข้าไปเข้าไปที่สิบบาทอ่ะ อ่ะสิบสองบาทสิบสามบาท ค่อยบอกไงว่าเออเนี่ยตัวนี้ดีถูกปะเขาก็ต้องป้องกันความเสี่ยงเขายี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะคือถ้าจะให้ถูกเวลาครับถ้าคุณไม่อยากแบบเฮ้ยไม่อยากเสียเปรียบ แบบนี้ตั้งยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องหาเอง ถูกป่ะ นะครับคุณต้องหาเอง หาเองได้ไงก็คือเนี่ยแท่งเทียนบอกให้เข้า อินดี้บอกให้เข้าเป็นเทรนขาขึ้น เนี่ยคือพวกนี้ นะครับสรุปง่ายๆนะครับคือว่าถ้าเราจะเข้าเนี่ยเราเข้าได้สองวิธีคือหนึ่ง เข้าด้วย แท่งราคา สองคือแท่งเข้าด้วย อินดี้นะครับ อ่า สองอันนะ ถ้าจะเข้ามีสองอย่าง หรืออย่างที่สามก็ได้ อ่า ถึง มูลค่าพื้นฐานละ พื้นฐานละ แล้วก็เข้า นะครับ คือประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ เรื่อง อ่าการเข้าโดยใช้อินดี้แล้วกันเนาะ อินดี้มันก็มีหลายตัวนะ อินดี้มันก็จะมีหลายตัวนะครับ อินดี้มีหลายตัว ก็ที่นิยมกันที่เราเคยได้ยินกันคืออะไร ก็มี MACD อะไร Slow Sto อาร์ เอส ไอ อะไรอ่ะ เข้าด้วย อี เอ็ม เอ อ่ะ พวกเนี้ยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเอาตัวนี้แล้วกัน MACD นะ วิธีการซื้อขายโดยใช้ MACD นะครับ โอเค งั้นก็ไปดูกันเลย มาที่หน้าจอกราฟ ปึ๊บ อืม ตัวนี้ก็คือเป็น แท่งราคาธรรมดา นะ แท่งราคาธรรมดานะครับ ถ้าปกติคุณก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะ คนนิยมส่วนมากเขา นิยมให้ใช้ แท่งเทียนนะครับ แต่ผมไม่ใช้นะ ปวดหัวขี้เกียจจำนะครับ อืม แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ก็ดีแหละ แต่มันจำแพทเทิร์นเยอะเกินก็ไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราไม่ได้ใช้ตัวนี้อยู่แล้ว ถูกปะ เราไม่ได้ใช้แท่งราคาในการซื้อขาย แต่เราใช้ indicator ชื่อว่า MACD หรือ สะกดว่า MACD เนาะ คือเราก็วิธีการเราก็เข้าไปที่ add indicator นะ ก็เข้าไปตรง indicator property นะครับ คุณมาข้างล่าง พิมพ์คำว่า MACD อ่ะ เอาที่สองตัวนี้ MACD MACD with H นะครับ ผมจะให้แนะนำใช้ with H เปลี่ยนสีนะปึ้ง โอเค แล้วก็ใส่เส้นให้มันหนาๆหน่อย ก็ add to new panel นะ ก็คือคนละหน้าต่างกับ คนละหน้าต่างกับไอ้ตัวนี้ มันจะคนละหน้าต่างกับแท่งราคาเนาะ โอเค นี่เราก็จะได้ละ นะ เห็นไหม อืม เราก็จะได้เส้นมา ปึ้ง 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 มาแบบนี้ถูกไหม เสร็จปุ๊บวิธีการซื้อขายก็คือ ถ้าทั่วไปนะครับ ถ้าทั่วไป ถ้าทั่วไปเนี่ย ถ้าเราจะใช้ MACD ในการซื้อขายเนี่ย อ่า เราก็จะได้ยินว่า เฮ้ย นี่ ตัดขึ้นซื้อ ตัดลงขาย ถูกไหม แล้วก็ตัดขึ้นซื้อ ตัดลงขาย เออ หลักการ มี เท่านี้ นะครับ อืม ก็มีเท่านี้อ่ะ เห็นไหม แต่ประเด็นคือ เราควรจะใส่เข้าไปด้วยว่า มันก็จะมีสองอย่างคราวเนี้ย เออเออมันตัดขึ้นเนี่ย เออ มัน มันก็ซื้อแล้วเนี่ยเนี่ย ขายตรงนี้ เฮ้ย แล้วก็ตัดอีก ขายอีก แต่ว่าคราวนี้เพื่อเพิ่มความง่ายนะครับ คือ คือบางทีอ่ะ คือบางทีบางคนเขาไปขยายเลยนะ ไปขยายว่า เฮ้ย มันตัด ตัดลงหรือยังในช่วงเนี้ย มองไม่เห็นนะ นะครับ มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อให้มันง่าย ของผมนี่คือแบบเอาแบบให้มันง่ายๆ ไม่ต้องอะไรซับซ้อนใช่ป่ะ เราก็เข้าไปที่ ตัว indicator property นั่นแหละครับ แล้วก็ไป ติ๊กไอ้ตรงคำว่า อ่า MACD เนี่ย moving average convergence divergence เนี่ย นะ แล้วเราก็ไปติ๊กตรง use simulate ปึ้ง เนี่ย เสร็จปุ๊บ นี่เลย เห็นไหมครับ คุณก็จะ เห็นว่า เฮ้ย ไม่ต้องคิดเอง นี่ buy นี่ sell กำไรไหม กำไร ใช่ป่ะ กำไรนะ เออ กำไรร้อยกว่าจุดนู่นน่ะ นะครับ โอเค อันนี้ buy เห็นไหม buy อันนี้ sell ขาดทุน buy sell ก็ ก็กำไร กำไรนิดหน่อย เห็นไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ย <coughs> มัน มันจะ มันจะมีขาดทุนบ้างในตอนที่มันเป็น sideway นะครับ ตอนที่มันเป็น sideway ก็ส่วนมากก็ขาดทุนหมดแหละ แต่ประเด็นคือตอนที่มัน <coughs> ตอนที่มันเป็นเทรนน่ะ คุณก็จะได้แบบเต็มคำนะครับ แบบเต็มๆอ่ะ นะ เห็นไหมครับ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องแบบนั่นเลย คือแบบง่ายๆอ่ะ คือแบบนี่เห็นไหม ซื้อตอนนี้ เซ็ตเป็นไงครับ เอส ห้าสิบ เนี่ย เขาให้ sell เนี่ยครับ ถ้าเขาให้ sell ก็นั่นหมายว่าคือเราก็ยังไม่ต้อง เข้าไป <coughs> ขอโทษทีครับ มันก็จะลงต่อ นะครับ อืมหลักการง่ายๆนะครับ เขาก็บอก แนวโน้มได้ด้วยนะ ไอ้ตัว MACD อะ ถ้า มากกว่าศูนย์ก็เป็นขาขึ้น ก็เป็นขาลง เห็นไหม หรือ ถ้ามันขึ้นตัว B มันก็จะขึ้น ถ้ามันขึ้นตัว S มันก็มีโอกาสที่จะลง เห็นไหมครับ ถ้ามันขึ้นตัว S เนี่ย คุณก็ไม่เทรดเขาไง ถ้ามันขึ้นตัว B คุณก็เทรดเขา แค่นั้นเอง หลักการง่ายๆนะครับ อืม เรามาดูตัวอย่างเนาะ คราวนี้ พอเรา รู้ละวิธีการนะครับ ไม่ต้องคิดเองด้วย เห็นไหมมันขึ้นมาให้ เออ โอเค เราก็มาดูเซต ปึ้ง เซต อืม เนี่ย เห็นไหม เซต เอ๊ะ ตัวเนี้ย คือเราพอเรา add indicator เข้าไปแล้ว เราไม่ต้องดูเขาก็ได้นะ เออ เนี่ย S ก็หมายความว่าอะไร อ่านว่ามันก็จะลงต่อแบบนี้ไง เห็นปะ นะครับ ก็แค่นี้ โอเคดู เอ โอ ที เป็นไง เอ โอ ที นี่ไง S ขึ้นหรือลง ลง K-Bank อืม ลงนานแล้ว K-Bank นี่ เห็นไหม ซี พี อ อืม ซี พี อ ให้ซื้อเนี่ย เห็นไหมครับ B กริม B กิม ยังไม่ได้ซื้อ เนาะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ หรือว่าถ้าอยากเรียนรู้ เพิ่มเติมนะครับ แบบเป็นระบบก็สามารถ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับ แจ็ค Money Better สวัสดีครับ